1 2 3ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่ต้อนรับเข้าสู่พวกคุณคงจะรู้แล้วใช่ไหมที่นี่คือที่ไหน <laughs> ดักดูเอลหน้าปากซอยอีกแล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งนะครับเป็น VTuber again อีกแล้วครับ คราวที่แล้วมีคนบอกผมมาหลังไมค์ว่าคุณกล้วยสู้กับ VTuber ที่ไรคุณกล้วย แพ้ตลอดเลยครับแต่ว่าคราวนี้ คุณสามารถคาดหวังจากผมได้เลยหรือเปล่านะ <laughs> ก่อนที่เราจะมาแนะนำว่าวันนี้เขาคือใครนะครับขอเชิญพบกับสปอนเซอร์ของเรานะครับผม Level Up โคราชครับผม Level Up สินค้าการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์หาซื้อได้ง่ายๆพร้อมบริการสอนเล่นหลังการขายได้ที่ Level Up โคราชเล่นเกมการ์ดให้สนุกและมา Level Up ไปพร้อมกัน เอาล่ะสตรีมเมอร์ duelist ของเราในวันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะชื่อว่าโซกะนะครับผมเป็น duelist พูดผี หลอกวิญญาณหลอน <laughs> ดูเหมือนว่าจะมือใหม่ในวงการ duelist นะครับผมต้องบอกว่าในวงการไม่ได้เดี๋ยวมันดูใหญ่ไปในการเล่น duel แล้วกันนะด้วยความที่คุณกล้วยเป็นขาใหญ่ใช่ปะขาใหญ่ทำไมต้องถกแขนเสื้อด้วย <laughs> ด้วยความที่คุณกล้วยเป็นขาใหญ่ที่ปากซอยแถวนี้นะครับผมคุณกล้วยต้องมาทักทายอยู่แล้วถูกไหมมันเป็นธรรมเนียมของรุ่นพี่นะ <laughs> ซึ่งเขาตอนนี้ผมอยู่โต๊ะ9นะครับเขาอยู่ประมาณโต๊ะ5นะคงต้องรออีกสัก พักหนึ่งเขาถึงจะเดินทางมาถึงผมนะครับไม่เป็นไรตอนนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำเขากันก่อนนะครับเขาเป็นสตรีมเมอร์ที่ผมไม่แน่ใจว่าจะแนะนำเวลา live stream เขายังไงดีเขาเอาเป็นว่าเขา stream ช่วงค่ำๆกันแล้วกันนะครับผมยังไงก็สามารถไปติดตามเขาได้นะครับผมสำหรับคุณโซกะนะครับผมถ้าใครอยากเล่นเขาก็ ลองมาดูได้ครับ <laughs> เดี๋ยวไปแอบดูเขาดีกว่าตอนนี้เขากำลังทำหน้าทำตาเคร่งขรึมอย่างไรอ๋อแต่ก่อนไปเนี่ยต้องบอกว่ากติกาในวันนี้ของเราเนี่ยเขาบอกว่าให้คนที่มาเล่นด้วยเนี่ยจำกัด deck นะครับให้เป็น deck ที่แบบไม่ใช่ deck top meta อะไรประมาณนั้นน่ะซึ่งหนึ่งในนั้นก็มี hero ของผมอยู่ด้วยนะครับซึ่งวันนี้ผมไม่ได้ใช้ hero อ่ะผมมากับนี่ครับ สายฟ้าทางตอนเหนือของผมเองนะครับวันนี้ผมเป็นคุณกล้วยทันเดอร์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  <laughs> เดี๋ยวมาแอบดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเล่นมิคันโกะซะด้วยเมื่อกี้ผมยังเห็นเขาเล่น hero อยู่เลยนะตอนนี้เปลี่ยนไปเล่นมิคันโกะแล้ว
ตอนที่สองเลยน่ารักว่าใช่เด็กน่ารักมากเว้ย
เอ้ยมีคนใช้ไซเบอร์ดากอนตัวตึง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 เอ้ยผมก็อยากใช้เหมือนกันนะตอนแรกอะแต่ไม่เป็นไร ผมวันนี้อะผมมาด้วย คุณกล้วยสายฟ้าทางตอนเหนือตัวตึงยังไงล่ะครับ
เขาเคยเป็นท็อปมาก่อน
<laughs> ผมต้องเล่าอย่างเงี้ยนินทากาเลตอนแรกอะผมจำว่าเขามาทุ่มหนึ่งแล้วกลายว่าตอนนี้ทุ่มหนึ่งนี่คือคนเต็มห้องแล้วผมกะจะมาคนแรกไงผมกะจะมาคนแรกแล้วผมจะมานั่งเป๊ะแล้วก็
deck
<laughs> ฉันจะได้เป็นคนเปิดประเดิมในวันนี้ไม่ใช่ครับเขามาตั้งแต่ 6:30ครับกูนี่แบบ <laughs> ในว่ามาทุ่มหนึ่งไง <laughs> social credit ติดลบนะ social credit ติดลบแล้วนายน่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ duel กันเลยก็แล้วกันนะครับผมไป
ลงไปแล้วอ่ะ
ดูเหมือนว่าจากที่สังเกตมาสักพักหนึ่งเนี่ยดูเหมือนเขาจะค่อนข้างแบบว่าเหมือนสมัยผมที่เพิ่งมาเริ่มเล่น
คุณชาย
Master Duel ครั้งแรกอ่ะนี่คือระดับสเกลในตอนนี้อ่ะนะผมหวังว่าในสักวันหนึ่งเขาจะโตใหญ่ขึ้นกลายเป็นผีที่เก่งกล้านะครับผมไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวรุ่นพี่จะสั่งสอนให้เองไอ้น้อง <laughs> เดี๋ยวรอเลยครับตอนนี้เหลือโต๊ะหน้าก็ผมละ
เรื่อง นี่แน่ลมหายใจมังกร ต่อไปคุณไอบีใช่ไหมฉันกลับไปเล่น deck ฉันเลยดีกว่ากลับเล่น deck หลักเราไม่มี deck ไหนรักเราเท่า deck นี้แล้วแหละจริงๆ
โอ้ยเปลี่ยนใจ hero ด้วยว่ะเอาเรื่อง
ไหนคุณไอบีคือใครกัน
ฉันเอง
อ๋อฉันเนาะ อ้าวคุณกล้วยเขาเปลี่ยนชื่อมาอย่างนั้นเหรอเขาแฝงตัวทุกคนเขาแฝงตัวอย่างเงี้ยเขาเปลี่ยนชื่อเป็นไอบีแล้วอะ
กดเลยจังหวะนี้ผมพร้อมแล้ว It's time to play the game ผมลืมเปิดเสียงด้วย <laughs> ผมลืมเปิดเสียงด้วยครับอุ้ยนี่เพตั้งแต่ดีดเหรียญเลยเหรอ
รู้เรื่อง
โอ้ยส่งมาแล้วส่งมาดิโอ้ยกูเริ่มก่อนด้วยโอ้คุณกล้วยไม่ชอบเริ่มก่อน
เออตัวปลอมตัวปลอม แรงบรอนซ์น่าจะตัวปลอมแหละเออ
คุณกล้วยไม่ชอบเริ่มก่อนเลยครับ โอ้ไม่มีเสียงรู้สึก โลกขาดโอ้โหไม่มีการเล่นเลยเย้
คุณกล้วยตัวปลอมแน่นอนอันเนี้ย
วันนี้ผมเล่นเป็นเด็กของ Armed Dragon นะครับ Armed Dragon ที่ไม่มีการเล่นคือเหี้ยอะไรวะ <laughs> กูจะร้องไห้
อยากได้ feel เนี้ยจะได้ไม่ทันเล่นไม่ทันซื้อไม่ทัน <laughs>
อยากจะร้องไห้มากเลยแล้ว life point 4,000นะครับยังไงตัวนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณลูซิก้าคุงซังสมะด้วยนะครับผมสำหรับการให้โต๊ะอุปโภคบริโภคผมในวันนี้ทำไมมือผมเป็นอย่างนี้วะหมอบแล้ว หมอบเลยหมอบเลยเฮียหมอบเลย
นั่นมันอะไรอ่ะไข่ลาหรือเปล่า ไข่ลาหรือว่าไข่บวยจงเฉลยคำตอบนั้นมา
ไม่เล่นแล้วหมอบเลยโอ้มาถึงมือแรกนี้จบเร็วแน่นอนครับวันนี้ ทำไมอ่ะทำไมดวงเรามันไม่ดีเลยวะวันนี้ไม่นะอย่าเอาสมการนี้นะคุณกล้วย vs YouTuber เท่ากับคุณกล้วยแพ้เราไม่เอานะสมการนี้ผมไม่ถูกใจ
Neo Space นี่แน่
แปะเล่นแปะเอ้ยเขาเล่น hero ว่ะนี่เขาเล่น hero แล้วแปะ Neo Space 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 ก่อนเลยครับผมจังหวะนี้เอาแล้วยังไงครับ
ลงเป็น น้องตัวน้อย ไม่แกรนโม
ผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างมือใหม่มากเพราะงั้นผมจะลดสเกลพลังให้เหลือแค่แบบว่า1ส่วน 1,256 ล้านกันแล้ว เกรนโม ได้ดีได้ดีดีดีผมชอบอยู่แล้วผมชอบอยู่แล้ว
เนออสฟิวชั่น
เฮ้ย ขอสักหนึ่งจั่วแล้วกันนะขอสักหนึ่งจั่วดีกว่า
ใช้มันสีถ้ามันจำเป็นอะ <laughs> ใช้มันสีถ้ามันจำเป็น
ไม่เอาดีไม่เอาดีโน
การขัดอะใช้มันสิ
เอาเปิดนี้ด้วยอ่ะ <laughs> ไม่เอาดี กูหลอนแล้วเนี่ยกูหลอนแล้วที่กูเปิดอิมเปอร์ไปเดียวก็จบแล้วเปล่าวะไอ้เหี้ยนี่กูหลอนแล้ว <laughs>
อ่าฮะ โน แล้วการ์ดเนออสฟิวชั่นใช้ไม่ได้โอ้โห
อันนี้ผมหลอนแล้วครับ ผมหลอนแล้วทำไมวะทำไมกูทำอย่างนั้นวะ
เรื่องนี้ใส่วางเรียงที่เดียวมาสักทีนะโซกะ อ่ะแล้วกูวางที่เดิม <laughs> แล้วกูวางที่เดิมอะไรเนี่ย
คนดูทางบ้านวันนี้แบบงงว่าคุณกล้วยทำอะไรเอาลงตรงกลางก็โดนอีกสิครับจังหวะนี้โดนไป2กลุ่มแล้วครับ
จบแล้วครับจบแล้วครับ นี่แน่แล้วฉันวางที่เดิมสองรอบ ไอ้บ้า เอฟเฟกต์ใช้ไม่ได้ด้วย <laughs> ลืม
โล่งอกโล่งใจใช้ เอฟเฟกต์ไม่ได้นะอย่าตีดิใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้ดีไงโดนไปดีอุหลาละนี่
ไอ้บ้าโลกาตรงนั้นมันใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้แล้วก็วางที่เดิมไอ้บ้าเอ้ย
พลังแห่งอุหลาละยังไงล่ะโซกา draw แป๊บไม่มีการเล่นไอ้เหี้ย
เมาแล้วมือแล้ว <laughs> อย่างมึนเลยอะอะไรวะ
ถ้ากูผ่านไม่ได้กูตายละเฮ้ยจังหวะนี้มีอะไรใช้หมดครับไลเกคี <laughs> จังหวะนี้มีอะไรผมต้องใช้หมดแล้วอ่ะมันไม่เหลือแล้วอ่ะมือมันเท่มากครับจังหวะนี้
อย่างมึนเลย อะไรวะเนี่ย
จบเธอเลย <laughs> จบเธอเลย <laughs> จบเธอเลย
อย่างมึนอะ จอ ไม่เป็นไร ยังมีอีกชิ้น นี่แน่
แย่แล้วอย่าผมไม่ได้หยุด
ยังมีอีกชิ้น
เอ้ยอะไรอะ ทำอะไรอะ โอ้ยคุณสามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบเอาโพลีเมอร์ไลซ์เซชั่นขึ้นมือได้เอาฟิวชั่นเหรอ หรือ fusion normal spell เอ้ยเชี่ยจะน้อยจะในออสฟิวชั่นอีกรอบเหรอชิบหายแล้ว
ไม่นะใช้มันสิถ้ามันจำเป็นอะใช้ไปนั้นสิถ้ามันจำเป็น <laughs> ทำไมกัน ในไอ้ฉันทรมานสินะ
ไอเชี่ยนี่กูชิบหายจริง <laughs> ชิบหายจริงแล้ว อย่านะอย่านะโปรดปราณีคุณกล้วยด้วยคุณกล้วยมือเน่าเกินโอ้ยทิ้งแล้วเดี๋ยวฟิวชั่นยา อย่า
นี่แน่
นี่เป็นพลัง1ส่วน11 ล้านเท่านั้นแต่ว่าอย่าทำมาเลยครับ
ไปเลย ตัวที่คาดไม่ถึง
<laughs> ผมทำใจนะเฮ้ยหรือว่าสมการนี้จะเป็นจริงวะคุณกล้วย vs Super VTuber แล้วกับคุณกล้วยแพ้โอ้อะไรวะไอ้ทามกูน้อยมากเลย
แกรนเนออส
ผมซึมไป ไอ้โอ้ยเนออสแกมอเป็นแกรนเนออสอย่างนั้นเหรอ Return Monster ไอ้
คิดว่าฉันจะลงเรนโบว์เนออสเหรอไม่ใช่
Return Monster แก Return แก
โจมตี
ไอ้เหี้ยยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
นี่นะ
ยังอยู่ครับ I'm here
โจมตี
I'm here เฮ้ยเฮียเพียก็เฮียแล้ว กูบวกเลขผิดเหรอเฮ้ยทำไม 3,000 กับ 1,800 มันก็ 3,800 ดิวะแล้วมึงได้มาจากไหน1,000วะ มึงได้มาจากไหน1,000เนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ยแปลกๆว่ะแปลกๆว่ะ อ๋อมัน 4,000 นี่ว่ะ เฮียมัน 4,800 ไอ้เฮีย
อย่าบอกนะว่า
ไม่นะดูแล้วซอยจะปิดอย่างนี้ไม่ได้กูยังไม่ได้ทันเดอร์เลยไอ้เหี้ยเลย
ขอไปเดอะเกม วายวะ
ซึมเลย
ไปนะเนออส
ไอ้เหี้ยกูไม่ลงแล้วคลิปนี้กูไม่ลงแล้ว
นี่แน่
กูไม่ลงแล้ว ไอ้เหี้ย
ก็อตชา เป็นดูเอลที่สนุกมากเลย
ผมหมดแรงแล้วผมหมดแรงแล้วอ่ะผมไม่ได้เฉิดฉายเลยทำไมวะทำไมสมการนี้เป็นจริงคุณกล้วย บวก VTuber เท่ากับคุณกล้วยแพ้เงี้ยเหรอไอ้เหี้ย ต้องอุทานด้วยคำสบถทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เอาคนนี้มาเล่นด้วยกันครับ
เอาละ กูเสียใจมากนะรู้ไหม ผมเสียใจ กูงอแงแล้ว ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว ผม
ผมไม่เข้าใจทำไมคุณกล้วย vs
เอามารับด้วยความหลังกันดีกว่า
VTuber คุณกล้วยต้อง always แพ้ว่าตอนนี้ใช่ไหมตามสถิติของเดี๋ยวหน้าปากซอยของเราคุณกล้วย
ตอนที่ผมสอนมันดีกับมือไงล่ะ
vs YouTube เอ้ย VTuber ทีไรคุณกล้วยแพ้ตลอดเลย
นี่คนเราเฟิร์สเหรอเนี่ยอะไรเนี่ย
ทำไมวะ
ก็อยู่ในแชทเนี่ยดูทำดิ
แม่งเอ้ย โถ่ โอเคตอนนี้เรา ใจร่มๆนะครับเราต้องหยุดความเสียใจเอาไว้เท่านี้ก่อนครับยังไงก็ ผมจะไม่ยอมให้มันจบอย่างนี้แน่ๆครับผมจะไม่ยอมให้มันจบอย่างนี้แล้วนะยังไงก็ฝากไว้ก่อนนะครับสำหรับดักดูเอลหน้าปากซอยในตอนนี้นะครับผมฝากไปติดตามคุณโซกะเขาด้วยนะครับ <laughs> ผมฝากไปติดตามโซกะเขาด้วยนะครับถ้าใครที่อยากลองไปเล่นกับเขาแต่ยังไงก็เบาๆมือไว้สักนิดนึงนะครับเขาค่อนข้างแบบว่าช่วงนี้มือสะอาดมือใหม่นะครับผมเนี่ยก็ติดตามเขาได้ที่ช่องทางต่างๆนะครับผมส่วนผมวันนี้คุณกล้วยที่พ่ายแพ้ต่อ VTuber อีกแล้วก็คงต้องขอหยุดความสนุกไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ผมเสียใจมากเลย <laughs> ไว้เจอกันใหม่ดูเอลหน้าปากซอยครั้งหน้าสตูดิโอหน้า next time นะครับผมทุกคนบ๊ายบายครับผมขอแบกความชอบช้ำนี้กลับบ้านนอนร้องไห้แป๊บ บ๊ายบาย <laughs>